สำหรับใครที่มีอาการปวดข้อ บ่า ไหล่ วันนี้เรามาปลดล็อกอาการเหล่านี้กันค่ะ ป๊อปนะคะ เป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬา ประจำทีม Healthy Workplace ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาออกกำลังกาย 4 ท่าง่ายๆ ที่จะมาปลดล็อกอาการเหล่านี้กันนะคะ ท่าแรกนะคะเป็นท่า chin in นะคะ เราจะเริ่มจากการนั่งหลังตรงนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วชี้ของเราวางไว้ที่ปลายคางนะคะ ดันคอเข้าไปนะคะ เหมือนท่าเก็บเหนียง เราจะทำ 10 ครั้งนะคะ 3 เซต โดยท่านี้นะคะ ถ้าเกิดทำถูกต้องเราจะรู้สึกบริเวณกล้ามเนื้อหลังคอของเรานะคะ แล้วก็ท่านี้เนี่ยจะช่วยลดอาการคอยื่นนะคะ ต่อไปนะคะ ท่าที่ 2 นะคะ เป็นท่า scapular rotation นะคะ เราจะเริ่มจากการนั่งหลังตรงนะคะ แล้วทีนี้ยืดอกขึ้น ตั้งมือขึ้นมาทั้งสองข้างนะคะ เป็นมุม 90 องศาแบบนี้ หมุน สควีซสะบักเข้าหากันนะคะ จะเป็นทิศทางไปด้านหลัง แบบนี้นะคะ เราจะไม่หมุนกว้างมากจนเกินไปแบบนี้นะคะ ถ้าเราหมุนกว้างมาก มันจะเป็นการใช้หัวไหล่นะคะ ซึ่งมันจะไม่ถูก เราจะทำ 10 ครั้ง 3 เซตนะคะ ซึ่งท่านี้จะช่วยป้องกันอาการไหล่ห่อนะคะ ประมาณนี้นะคะ ท่าต่อไปนะคะ ท่าที่ 3 ท่า scapular protraction and retraction ค่ะ เราจะเซตท่าเหมือนท่าที่ 2 เลยนะคะ ก็คือนั่งหลังตรงยืดอกขึ้น ตั้งมือขึ้น 90 องศาแบบนี้ คว่ำมือลงนะคะ บีบสะบักเข้าหากัน ศอกอยู่นิ่งๆ เราใช้สะบักสควีซเข้าหากันนะคะ เราจะทำ 10 ครั้งนะคะ ถ้าเกิดใครใช้มือดึงไปข้างหลังนี้ อันนี้คือผิดนะ อันนี้เป็นการใช้หัวไหล่ในการช่วยนะคะ ท่านี้เนี่ยจะช่วยทำให้เราไม่ไหล่ห่อกล้ามเนื้อหลังแข็งแรงมากขึ้นด้วยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ท่าที่ 4 กันค่ะ ท่าต่อไปนะคะ ท่าที่ 4 นะคะ ท่านี้เรียกว่า spine rotation นะคะ เราจะเริ่มจากการยืดอกหลังตรงเหมือนเดิมเลย แล้วก็เอามือมาด้านหน้านะคะ ประสานกันแบบนี้ ให้มือของเราขนานพื้นนะคะ จากนั้นค่อยๆ เปิดมือไปด้านหลัง สายตามองตามมือนะคะ เปิดไปให้กว้างที่สุด ท่านี้เราจะหมุนแค่เอวนะคะ เราจะไม่หมุนสะโพกนะคะ ทำประมาณ 10 ครั้งต่อข้างแล้วก็เปลี่ยนข้าง ท่านี้จะช่วยลดอาการตึงตัวของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะคะ พอเราครบ 10 ครั้งแล้วก็เปลี่ยนข้างนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ 4 ท่าออกกำลังกายสำหรับปลดล็อกอาการปวดข้อบ่าไหล่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีอาการปวดส่วนอื่น อยากให้พวกเราช่วยปลดล็อกพิมพ์คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะ